ในคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชม การต่อนะครับโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์นะครับในระบบไฟ 3 เฟสนะครับ ที่มีตัว CT ด้วยนะครับตัว CT ด้วย ก็เหมือนรูปภาพที่ผมวางไว้ต้นคลิปนะครับ นี่ก็ให้เพื่อนๆดูง่ายนิดนึงก็คือผมวาดเป็นรูปภาพขึ้นมาตามนี้นะครับ เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือผมเคยทำเป็นคลิปที่ ต่อเข้าอุปกรณ์ตัวจริงอยู่นะครับแต่ว่ามี เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็เลยมาทำเป็นรูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับผม อันนี้ผมแทน busbar neutral นะครับ busbar N อันนี้ก็จะเป็นตัว CT นะครับด้วยกัน3ตัวนะครับ อันนี้เป็น busbar ground นะครับผมอันนี้ผมแทน main breaker 3เฟสนะครับ อันนี้เป็น pilot lamp นะครับ pilot lamp 3หลอดนะครับ ปกติก็จะเป็นสีแดงเหลืองน้ำเงินนะครับผมนะครับแดงเหลืองน้ำเงิน ชุดนี้ก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์นะครับอันนี้ก็คือเป็น รูปด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์เลขบวกกับเลข1ก็มาเลข3นะครับ อันนี้โวลต์มิเตอร์อันนี้ก็คือเป็น selector โวลต์นะครับ อันนี้เราวัดนะครับวัด เทียบกับไฟกับ neutral ก็เป็นไฟ220แล้วก็วัด ไฟ380ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น รุ่นนี้นะครับ selector โวลต์นะครับผมนะครับวัดไฟ220แล้วก็ไฟ380ได้ด้วยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น selector amp นะครับ selector amp แล้วก็ตัว ammeter ด้านบนนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่น ตามนี้เลยนะครับตามนี้นะครับ ปกติสายเมนก็จะมาเข้าตามนี้เลยนะครับสายเมน นะครับ N ปกตินะครับถ้าเราต่อภายในตู้จริงๆนะครับ neutral นะครับที่เป็น เมน นะครับมาจากการไฟฟ้าก็จะมาเข้าที่ busbar ground ก่อนนะครับผม มาเข้าที่ busbar ground แล้วก็พ่วงจาก busbar ground นะครับ1เส้นก็มาเข้าที่ busbar neutral นะครับอันนี้ผมไม่ได้พ่วงนะครับเพราะผมจะเน้น ในการต่อชุดอุปกรณ์ การวัดนะครับโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์นะครับ อันนี้ผมก็จะแทน เป็นเส้นสีแดงนะครับ ในเฟสที่1นะครับเฟส R นะครับ เราก็จะมี ตัว CT นะครับ ทางด้านขาเข้านะครับผมทางด้านขาเข้าก็จะมีสัญลักษณ์ P1 นะครับ P1 แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ P2 นะครับอันนี้ก็คือ P1 ฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ P2 นะครับ แล้วก็ ตรงขั้วต่อนะครับตรงขั้วต่อ ด้านนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ S2 นะครับ ด้านนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ S1 นะครับทั้ง3ตัวนะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับ สายเมนนะครับมาจากการไฟฟ้าก็จะมาเข้าทาง P1 นะครับ แล้วก็ลอดผ่านตัว CT นะครับผม ลอดผ่านตัว CT มานะครับ แล้วก็มาเข้าที่ตัว main breaker นะครับผม สีไม่ค่อยชัด แล้วก็เฟสที่2ผมจะใช้เป็นสีดำแล้วกันนะครับ ใช้เป็นสีดำ ก็ลอดผ่านตัว CT เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเข้า ตัว main breaker นะครับในช่องที่2นะครับ แล้วก็ เฟสที่3นะครับ RST นะครับผมเฟสที่3นี่นะครับผม แล้วเราจะพ่วงตรง CT นะครับที่มีสัญลักษณ์นะครับ S2 นะครับ S2 เลยนะครับ เราก็จะพ่วง จากตัวที่1มาตัวที่2เลยนะครับพ่วงถึงกันเลย ที่มีสัญลักษณ์ S2 นะครับพ่วงถึงกันเลยนะครับทั้ง3ตัว ก็คือจะมีโค้ดบอกอยู่แล้วนะครับติดตัว CT อยู่เลยนะครับ ต่อมาเราก็จะเพิ่มอีก1เส้นนะครับเข้าไปตัว CT ลูกที่3นี่นะครับผมนะครับ พ่วงจากตรงนี้นะครับ ไปต่อเข้า busbar ground นะครับผม มาต่อเข้าที่ busbar ground เลยนะครับอันนี้ก็คือชุด S2 นะครับ ต่อมา S1 นะครับ เราก็จะต่อออกนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ต่อออกจาก S1 นะครับผมเราก็จะมาต่อเข้า selector amp นะครับที่มีสัญลักษณ์นะครับ ตามที่ผมเขียนไว้ก็คือ ก็จะมีสัญลักษณ์ R S T นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ A นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ A แล้วก็มี สัญลักษณ์ ground นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตามนี้นะครับ จุดนี้นะครับผม ผมก็จะโยงนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆดูง่าย แล้วก็จะมาเข้า selector amp เลยนะครับ ก็เข้าตาม นะครับที่มีสัญลักษณ์ R นะครับผม เป็นตัว R นะครับก็คือเฟสที่1นะครับ นะครับต่อมาก็เฟสที่2นะครับเฟสที่2ก็ออกจาก S1 เหมือนกันนะครับตรง CT นะครับ ก็ไปเข้า selector amp เหมือนกันนะครับ ที่มีสัญลักษณ์ S นะครับผม ต่อมาก็เฟสที่3นะครับ ออกจาก S1 เหมือนกันนะครับ ก็ไปเข้าที่สัญลักษณ์ T นะครับผม นี่นะครับ ต่อมานะครับ ที่มีสัญลักษณ์ A นะครับผม สัญลักษณ์ A นะครับตรงนี้ ตรง selector amp นะครับ เราก็จะต่อสายออกจากตรง จุดนี้นะครับ ไปเข้าตัวแอมมิเตอร์นะครับเราก็จะมาเข้าที่หมายเลข1นะครับที่มีสัญลักษณ์บวกอยู่นะครับ วิ่งขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่มี ตัว A แล้วก็สัญลักษณ์ ground นะครับ เราก็จะพ่วงไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็ไปเข้าตัวแอมมิเตอร์นะครับเข้าที่หมายเลข3นะครับ เข้าหมายเลข3นะครับผม แล้วก็จะพ่วงอีกหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อนๆจะเอาออกจากตรง selector แอมนี้ก็ได้นะครับที่มีสัญลักษณ์ ground หรือจากหมายเลข3ก็ได้นะครับ เราก็จะไปพ่วงเข้าที่ busbar ground นะครับอีกหนึ่งเส้นอันนี้ผมจะพ่วงมาที่ตรง A ที่มีสัญลักษณ์ ground นะครับจาก busbar นะครับผม ก็คือมาเข้าตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับ ชุดแอมมิเตอร์นะครับชุดนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาก็เป็นชุดโวลต์มิเตอร์นะครับ โวลต์มิเตอร์ผมก็จะพ่วงนะครับ เส้นสายไฟ นะครับอันนี้เป็นเส้น main นะครับเส้น main แล้วก็ ใช้ตามขนาดนะครับตามขนาดที่เราจะ ต่อตู้เลยนะครับ main เส้นใหญ่แต่ว่าที่เราจะมาต่อเข้า selector นะครับเราใช้เป็นเส้นเล็กก็ได้นะครับใช้เป็นเส้นเล็กก็ได้ ขนาดเบอร์ 1.5 ก็ได้นะครับเส้นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเฟสที่1นะครับอันนี้ผมแทน RST เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมพ่วงจากหัว main นะครับหัว main เบรกเกอร์นะครับพ่วงมา เข้า pilot lamp หลอดที่1นะครับ ด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ พ่วงเฟสที่2เลยนะครับ มาเข้า pilot lamp หลอดที่2นะครับ แล้วก็เฟสที่3นะครับผม นี่นะครับเข้า pilot lamp ทั้ง3หลอดนะครับ แล้วเราก็จะพ่วงนะครับเส้นสายไฟนะครับออกจาก pilot lamp เหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าเราประกอบอยู่ในตู้จริงๆนะครับ pilot lamp ก็ดีกับ selector อย่างนี้นะครับมันก็จะอยู่ใกล้กันเราก็จะพ่วงเส้น สายไฟ1เส้นนะครับตรงจุดนี้เลยนะครับ มาเข้า selector amp selector volt นะครับที่มีตามสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ N R T S นะครับแล้วก็ V1 กับ V2 อย่างนี้นะครับ เราพ่วง1เส้นนะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็เข้าตามสัญลักษณ์เลยนะครับอันนี้ก็คือ R เราก็เข้า R เลยนะครับ RST เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับแล้วก็ เฟสที่2นะครับS นะครับผม ก็มาเข้า selector volt นะครับ แล้วก็ T นะครับ เนี่ยนะครับเข้าตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ที่มี สัญลักษณ์ N นะครับ neutral neutral ก็คือเราก็จะพ่วงมาจาก busbar neutral นะครับมาเข้า pilot lamp นะครับ อันนี้ผมจะโยงมาทางด้านล่างแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆดูง่ายที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นเล็กได้นะครับผม 1.5 ได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องเส้นใหญ่นะครับ ก็เข้า pilot lamp ได้เลยนะครับผม ผมโยงไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เข้าที่หลอดที่1นะครับ แล้วก็โยงมาเข้าหลอดที่2เลยนะครับ แล้วก็เข้าหลอดที่3นะครับพ่วงถึงคือพ่วงถึงกันทั้งหมดเลยนะครับ neutral เรา นะครับ เข้าที่ pilot lamp นะครับแล้วก็ พ่วงจาก pilot lamp นะครับหลอดไหนก็ได้นะครับมาใส่ selector volt นะครับที่มีสัญลักษณ์ N นะครับ นะครับที่มีสัญลักษณ์ N นะครับผม แล้วก็ที่มีสัญลักษณ์ V นะครับสัญลักษณ์ V1 กับ V2 นะครับ ตรง V1 นะครับ เราก็จะไปต่อเข้า นะครับ หมายเลข1นะครับที่ออกจาก V1 นะครับ แล้วก็ หมายเลข3นะครับ หมายเลข3ก็เราจะต่อออกจาก V2 นะครับ อันนี้ก็เข้าหมายเลข3นะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวชุดแอมมิเตอร์นะครับเราก็ วัดนะครับได้ทั้ง3เฟสนะครับผมนะครับว่า ไฟทั้ง3เฟสนี้นะครับกินกระแสอยู่กี่แอมป์อย่างนี้นะครับผมนะครับกินกระแสอยู่กี่แอมป์แล้วก็บิด selector ไปตามสัญลักษณ์ได้เลยนะครับสัญลักษณ์ RST ได้เลยนะครับอันนี้ก็ วัดแอมป์ทั้งระบบไฟ3เฟสเลยนะครับ แล้วก็ สำหรับวัดโวลต์นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ เราสามารถ นะครับวัดนะครับ แต่ละเฟสได้เลย ที่เป็นระบบไฟ1เฟสนะครับไฟ220เราก็สามารถวัดได้ทั้ง3เฟสนะครับเทียบนิวตันนะครับเทียบนิวตันก็คือไฟ220ทั้ง3เฟสเลยนะครับมาเทียบ ว่ากิน ไฟที่เป็นไฟ1เฟสนะครับกี่โวลต์นะครับในขณะนั้นนะครับหรือเราจะ บิด selector เพื่อทำการวัดไฟ3เฟสนะครับ วัดไฟ3เฟสก็คือ เฟสที่1กับเฟสที่2กินกระแสเท่าไหร่อย่างนี้นะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ นี่นะครับ เฟสที่1กับเฟสที่2นะครับ กี่โวลต์อย่างนี้นะครับผม กี่โวลต์แล้วก็เฟสที่2กับเฟสที่3กี่โวลต์แล้วก็เฟสที่3นะครับเฟสที่3กับเฟสที่1นะครับกี่โวลต์อย่างนี้นะครับก็คือสามารถวัดได้ทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับ